ไม่มีแอร์เหรอ
ลาบกาแฟ
ลาบกาแฟ
เอาพี่บอยฝนมันทำข้าวคั่วมาพี่ก็คิดไหนได้
มันมีที่ไหนเขาใส่กระปุกไว้แล้วเรียบร้อย
เอออร่อยอยู่
อร่อยอยู่
อร่อยอยู่แปลว่าไม่อร่อย
ไม่มีใครกินนะด้ามีใครกินสามคนแล้วน่ะเนื้อน่ะ
เรียกทำไม
ไก่พี่มาร์คหมักไปเลยตามสบาย
พี่มาไปไหน
มาไปเตะบอล
ไปส่งเหล้า
แม่ทิวอ่ะ
เทียว ไปกับแม่ทิว
อร่อยเยอะลาบกาแฟ
ลาบกาแฟ
ใส่เป็นคนบอก เขาใส่อะไรมันทำ
ไอ้นี่ไอ้มาร์คมันแกะ
อะไร
ถุงเอาซอง
อะไร
ลาบเป็ดอ่ะ
ก็บอกกาแฟเอ้า เจ๊ก็เนาะเขาคั่วเขาจะเอาข้าวคั่วไหนได้ไปถุงกาแฟอย่างวะ
พี่ก็บอกว่าไอ้ฝนมันทำข้าวคั่วมาพี่ก็ชี้ถุงนะ
ถุงมันแขวนอยู่แล้วนี่เขาใส่กระปุกไว้แล้ว
ยังไม่เพี้ยนเท่าไหร่อ่ะ
แม่นปะ อ้าว ฝาหาย ไม่มีหรอกอันนั้นมันก็ไม่ใช่ จะไปไหนที่นี่
เอายางรัดเอา
เอายางรัดเอา กินอะไรสาวลาบเป็ดอร่อยนะต้มเป็ดยังอร่อยเลย ไปไหนไหนเปลี่ยนชุดที่ลาไป
เออ บอกครูหนูไม่ใช่คน
หวัดดีมั่งยังเนี่ยนักเรียนน่ะ
หนูไม่ใช่คนพิการเนี่ยหนูก็ต้องวิ่ง
หวัดดีแล้วแต่หวัดดี
ครูให้เดินครูไม่ให้วิ่ง
ไอ้หมูตินก็บอกครูฝ้ายตีหนูอีกแล้ว
ครูอยู่ดีๆไม่ก็หนูเพื่อนพี่เขาบอกให้เรียก น้อง น้องว่าให้เรียกมาห้องน้ำครูบอกว่า
มากครูฝ้าย
ไม่ใช่เวลาของน้องค่ะ อยู่ดีๆก็โดนด่า
ไม่ดีหรอกโดนด่าไม่ดีหรอก
เมนมาหรือเปล่าเมนไม่มาหรือเปล่า
โดนด่าได้ยังไง
มาด้วยกันเหรอเนี่ย โอ้โหลูกชาย จะไปสอบทหารหรือสอบตำรวจเนี่ยดูทำท่าตัดผมทรงผม อาเดียว
เวลามีแต่คนมาหาแม่คิวอ่ะ
ไปเดินไปหน้าบ้านไป ไป ไปลูกไป ไปเลยโก้เดินนู่นน่ะไปหายายลาไป ไปเดินไป นู่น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 พี่มาร์คอยู่นู่น
รถไง
ไปดิไป ไป ไป
เด็ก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 
นี่ครับเออเป็นหนุ่มแล้ว แม่
ขับสลิงแม่ไปเลย
อยากให้ดูว่า
ทำไมตัวน้อยพี่เบิร์ด
เอาไหม
นิ้ว
ไม่เคยเขียน
ต้มจิ้มมาทำน้ำจิ้มเปรี้ยวๆอย่างนี้ น้ำจิ้มพริกสดไม่ได้
เขาเอาหอยไปเอาหม้อมาทำอะไร
พัดลม
พัดลม
เอาไปให้ตาเทิงที่ล่ะ ไปตาเทิงเลย เออ ไปตาเทิงเนี่ยมากิน
แรงดีจัง
เขาเรียกเทในสวนยาง ทำไมมันตัวเล็กจัง
มันร้อนอยู่นะ
ทำอะไรลูกชาย
เดี๋ยวไปเตะบอลละพาแม่ไปเตะบอล
ใครไปดูน้อง
ตาเทิงไงตาเทิงไปด้วย
เออไปเที่ยวเลย
แล้วพอนั้นก็กลับ
มันจะเริ่มไปคุมได้
แต่หนู
กลับ คุมนี่